โรงเรียนไหนๆก็มีคนชื่อเมเมลีดเมเนิร์ดหรือเมทอมแต่มีอยู่เมหนึ่งที่พิเศษกว่าเมอื่นๆเมไหนวะเออเมไหนแล้วเมไหนอ่ะก็เมไหนไหนั่นแหละชื่อมันคนทีหน้านิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะเมไหนเธอมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้<อ>ทุกครั้งที่เจอรุ่นพี่คนนี้ย เธอจะใจเต้นแรงลูกคาดและเมื่อเธอใจเต้นแรงเสียงอะไรอ่ะก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาแบบเนี้เดี๋ยวไม่ไหนแกทำอะไรได้บ้างอ่ะแล้วก็ปล่อยสายฟ้าได้ปะแล้วมันแรงสุดได้แค่ไหนหรอแค่สลบอ่ะชาร์จมือถือได้ปะเอาไปเก็บเลยแปเราเห็นแกมองพี่เฟมอยู่บ่อยๆอ่ะแกชอบพี่เขาหรอตรงไม่ไหน เย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอะแกพี่เฟมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์เนี้ยพี่เฟมไข่เกียมแน่เลยวะไม่มั่นใจเลยอะ่ะเอาหน้ามันต้องมีสักวิธีนึงแหละที่ไฟจะไม่ชอ็อตพี่เฟมอะไม่ใช่เรื่องชอ็อตแล้วไม่รู้จะแต่งหน้ายังไงดีอะ่ะพี่เฟมอะเขาไม่คิดเรื่องอะไรหยุ่มหยิ่มพวกนี้หรอกแค่กะยิ้มอะก็น่ารักจะแย่อยู่แล้ว เอาอย่างนี้ดีไหมพี่ขออัดฉีดน้องเมย์ไหนนะถ้าวิ่งแข่งชนะน้องเมย์เป็นแฟนพี่นะ เมไหนไฟแรงเฟ้อ